5 วันเกิดครับ คนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 จะเป็นใครบ้างนะครับ ก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ 5 วันเกิดนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ จากการคำนวณนะโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยครับ แต่วันที่เราจะมาออกคำพยากรณ์นะครับ หรือคำทำนายก็เรียกเสี่ยงทายนะเราจะใช้ในดูในเรียกว่านวังจักรนะครับของวันที่1นะครับมิถุนายน 2565 นะครับ เวลา 15:45 น.โดยประมาณนะ โดยหยิบในนวังจักรเนี่ยครับแล้วก็มาอ่านดวงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ 5 วันเกิดที่จะมีผล นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนออกตัวก่อนนะครับว่าการทำนายการพยากรณ์การเสี่ยงทายแบบเนี้ยนะครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับ ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงใครเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ เรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญวาสนาคน นะครับ แต่ว่าเราดูไว้อะนะครับ ก็เป็นเรียกว่า เป็นแนวทางที่ผมบอกไป น่าจะเอาแล้วครับก็เข้าสู่โหมดนะครับ ในเรื่องของการเจาะลึกนะ5วันเกิดด้วยกันนะครับผม วันแรกครับ ใน ช่วงวันที่1มิถุนายน 2565 เนี่ยดวงของคุณเนี่ยจะมีโอกาส จะมีโชคเข้ามานะครับ ได้แก่คนวัน จันทร์ครับผมนะ นะครับ คุณจะดวงจะโชคดีแล้วนะครับ เพราะจากการผูกดวง ในนวางจักรนะครับ เวลา นะครับในช่วงนั้นนะฮะ 15:45 น.ครับถอดมาอยู่ในลัคนาพิจิกนะ มีดาวพระจันทร์นะครับคือเลข2นี่ครับอยู่ในเรื่องการเงิน นั่นแสดงให้เห็นว่าการเงินของคนวันจันทร์นะครับ จะโชคดีจะมีเงินไหลมาเทมานะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะคือความสำเร็จชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ย ดวงเกณฑ์ของคุณเนี่ยนะครับชัดเจนครับที่จะมีโอกาสนะครับรับทรัพย์นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินนะครับหรือทำงานเกี่ยวข้องงานบริการจะโดดเด่น มากๆเลยนะครับ ส่วนข่าวดีเรื่องโชคลาภก็มีให้ลุ้นนะครับผม สื่อที่จะเสริมดวงคนวันจันทร์นะครับ ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนสุภะ นะครับ สุภะคือวัดนะครับ ไปไหว้สักการะพระปาง เขาเรียกว่าปางห้ามญาตินะฮะ จะได้เสริมดวงเรื่องของความเป็นสิริมงคลในเรื่องของ การเงินนะครับ ความสำเร็จแล้วก็โชคลาภเข้ามา นะครับคนนะที่ให้โชคคนวันจันทร์ครับดาวจันทร์ครับไปอยู่ในเรือนพฤหัส นะครับ แปลว่าคนที่จะให้โชคคือเขาเป็นผู้หญิงไงผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นผู้หญิง single mom เป็นแม่ม่ายนะครับนะครับจะเสริมดวงเสริมโชคลาภคุณนะครับเวลาไปซื้อเนี่ย เสี่ยงโชคเสี่ยงทายที่ให้ชอบลุ้นตัวเลขนะก็ไปซื้อกับคนที่ผ่านการมีชีวิตมีครอบครัวมาแล้ว นะครับผมหรือมีลูกติดหรือปัญหาความรักของเขาแตกแยกอายุก็ต้อง30ถึง40นะครับตรงนี้จะให้โชคให้ลาภวันต่อไปนะที่จะมีโชควันพุธกลางวันนะครับคนวันพุธกลางวันต้องบอกว่าครับดาวพุธครับหรือเลข4เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับอยู่ในเรือนวินาศไง นะครับการผูกดวงในนวังจักรเนี่ยนะตำแหน่งวินาศแปลว่า มืดมืดอึมครึมปกปิดปิดบังไม่เปิดเผย นะครับแปลว่าคนวันพุธกลางวันคุณจะมีโชคในเฉพาะในช่วงกลางคืนเป็นแบทแมน <laughs> นะครับผมไม่ใช่นะ จะมีโชคตรงนี้นะจะให้คุณเนี่ย มีโอกาสดีๆ ดวงคนวันพุธกลางวันเนี่ยจะรวยแบบเงียบๆจะมีโชคเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบไม่คาดฝัน นะครับดาวพุธครับเป็นดาวแห่งการสื่อสารเป็นดาวถึงตัวแทนเรื่องของการค้าขายและเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องชุมชนตลาดนัด นะครับหรือตลาดที่เราไปช้อปปิ้งกันนี่นะครับ วินาศแปลว่ากลางคืน ไปซื้อหาในตลาดกลางคืนตลาดมืด นะครับตลาดโต้รุ่ง นะฮะตรงนี้จะให้โชคให้ลาภคุณ นะจ๊ะผมดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสแล้วนะครับเสริมดวงก็ไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่อง เอกสารสมุดหนังสือสวดมนต์นะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับจะได้เสริมดวงกระตุ้นโชคลาภให้คนวันพุธกลางวันได้เฮงยิ้มรับความสุขได้เลยครับ นะ <laughs> ฮะ และก็สำหรับวันต่อไปครับ ได้แก่ วันอังคารครับ ใครที่เกิดวันอังคารนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะ เฉียดไปเฉียดมานะครับหรือทุ่มไปเนี่ยแล้วก็ผิดหวังนะครับงวดนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ นะครับมีความลงตัวในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภของคนวันอังคารในช่วง ต้นเดือนนี้นะดวงของตาสตาร์คุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากตัวเอง ตัวเองจะเป็นโชคลาภเพราะดาวอังคารครับโคจรร่วมกับดาวพุธ นะครับอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย พุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำวาสนาดาวประจำตัว แปลว่าดวงคุณจะมีโชคลาภที่เกิดจากตัวเอง นะครับเช่นวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดก็ได้นะถ้าใครมีให้ละเอียดลงไปหรือปีพศเกิดครับตรงนั้นก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้ลุ้นไงหรือเลขที่ บัตรประชาชนท้าย3ตัวหลังนะครับลองไปเปิดและลุ้นดูนะครับผมก็จะมีโอกาสที่ทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคการลุ้นรางวัลเนอะ นี่คือประเด็นของคนวันอังคารที่จะมีโอกาสได้เสียว <laughs> นะได้หัวใจจะวายได้ลุ้นไงนะครับผม วิธีการเสริมดวงของคนวันอังคารนะครับ ต้องบอกว่านะครับดาวอังคารเนี่ยมันแปลว่าเหล็กไงนะครับแล้วก็ร่วมกับดาวพุธนะดาวคู่นี้แปลว่า เป็นถ้าตีความในเรื่องของสถานที่นะอังคารคือเหล็ก ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะถูกต้องไหมครับ ดาวพุธแปลว่าประตูครับไปทำบุญนะฮะหรือนะฮะ เกี่ยวข้องกับเรื่องประตูอะ ซุ้มประตูวัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเห็นเนาะแล้วก็ช่วยนะครับช่วยเหลือหรือช่วยแบ่งบุญหรือบอกต่อบุญเรื่องของการสร้างประตู นะครับประตูโบสถ์ก็ได้ประตูวัดนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีบุญที่เร่งให้เกิดโชคลาภนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับนะฮะเอาละครับต่อไปครับคนที่เกิดวัน พุธกลางคืนครับ ดวงดาวนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีความโดดเด่นมากครับเพราะดาว ราหูเลข8เนี่ยเป็นตัวแทนดาวพุธกลางคืนนะ ได้ตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะครับเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์คือความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นคน วันพุธ กลางคืนนะครับดวงเกณฑ์ของคุณก็จะมีโชค จะมีรับทรัพย์จะมีเกิดความมั่นคงมั่งคั่ง จะมีความเรียกว่า ก้าวหน้าดี อุดมสมบูรณ์ ในช่วงต้นต้นเดือนนะครับเรียกว่าดวงของคุณ coming up coming up coming soon แล้วนะครับกลับมายืนหนึ่งแน่นอน นะจ๊ะ พุธกลางคืนเนี่ยครับคุณจะมีโชคนะครับ จาก ครอบครัวจะมีโชคกับสถานที่ นะครับที่อยู่อาศัยนะครับหรือ พาหะนำพารถยนต์นะครับก็ไปลองไปดูนะ บ้านเลขที่โฉนดที่ดินนะครับแล้วก็ ทะเบียนรถ นะครับเพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุไงพันธุนั่นหมายถึงครอบครัวพันธุหมายถึงอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินบ้านรถที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองดู นะครับดวงจะมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์แล้วหรือเปล่า <laughs> อะไรก็ต้องลองตรวจสอบดูนะเพราะว่า มันก็อยู่ที่บุญภาวาสนาส่งด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นฐานดวงของตัวเองด้วยแต่อย่างก็ตามเนี่ยมันก็ยังพอมีให้เห็นโครงสร้างของเรื่องของโชคลาภบ้างนะครับวันพุธกลางคืนนะครับหาโอกาสครับไปเสริมดวงนะครับนะครับเลข8นี้นะฮะแปลว่ายักษ์นะท้าวเวสสุวรรณบันดาลโชคครับนะครับไปขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถวายดอกกุหลาบแดงนะน้ำแดงเพื่อเป็นสิริมงคลไง คำว่าสีแดงเนี่ยคือความสิริมงคลจะได้ส่งผลนะครับกับดวงของคนวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ครับ สำหรับวันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมารีวิวกันนะก็คือวันพฤหัสบดีครับใครที่เกิดวันพฤหัสบดีครับต้องบอกว่าคุณจะเป็น ดวงที่โชคดีแล้วนะครับเพราะดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะครับของลัคนาพิจิกในระหว่างจากที่เราผูกดวงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเบิ่งให้มากมาย ยัง <laughs> ไงก็ตามครับคนวันพุธ วันพฤหัสนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของโชคลาภ นะครับเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าเสี่ยงนะครับแปลว่าชอบลุ้นนะครับวันพฤหัสเนี่ยคุณจะมีโชคครับจากสถานที่ การศึกษาก็ได้นะครับหรือสถานที่เกี่ยวกับวัดไปทำบุญในช่วงนี้นะ ถ้าดวงคุณแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญกับพระที่ประธานอุโบสถและขออธิษฐานเนี่ยนะครับเซียมซี หนึ่งใน ที่จะมีโอกาสถูกเรื่องของโชคลาภก็ลองดู การเสี่ยงทายในเรื่องของเซียมซีดูตัวเลขนะครับหรือตัวเลข หางประทัดนะครับแล้วก็ธูปมงคล นี่นะครับลองดูนะครับไปไหว้พระก็จะมีธูปมงคลใช่ป่ะแล้วก็ดูตัวเลขนั้นนะครับคุณจะมีโชคจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สถานที่การศึกษา นะครับผมตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนอยู่นะไปถาม อายุอาจารย์ก็ได้ที่สอนนะก็มีโอกาสถูกนะ นะครับหรือ พระ นะครับพระพรหมหรือพระที่เป็นเชิงสัญลักษณ์หรือเป็นอนุสาวรีย์หรืออนุสรณ์เนี่ย ในมหาลัยนะครับลองไปดูปีพศที่ก่อตั้งสิ อาจจะมีโชคตรงนั้นให้ทำให้คน วันพฤหัสได้เรียกว่าติดไม้ติดมือบ้างเล็กน้อยนะครับก็ลองไปลุ้นไปเสี่ยงดู นะจ๊ะเอาละครับก็ครบแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะฮะพิมพ์ใต้โพสต์กันมาเลยนะครับว่าชื่นชอบหรือเปล่าในการที่ ออกคำพยากรณ์หรือคำทำนายของพี่หมอนะก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆไว้โอกาสหน้านะครับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ